หมอยงเตือนโรคท้องเสีย โนโรไวรัสกำลังระบาดหนัก ติดง่าย ทนต่อน้ำยาฆ่าเชื้อ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หรือหมอยง หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ว่าโรคอุจจาระร่วง โนโรไวรัส ที่กำลังระบาดในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี และภาคตะวันออก ตั้งแต่ช่วงใกล้ปีใหม่ที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน ไวรัสนี้ส่งผลให้เกิดอาการท้องเสีย อาเจียน และปวดท้อง บางรายอาจมีไข้ อาการจะคล้ายกับอาหารเป็นพิษ ทำให้เข้าใจผิด พบได้ในทุกวัย ติดต่อกันง่าย ระบาดในโรงเรียน สถานเลี้ยงเด็ก อาจป่วยพร้อมกันทั้งครอบครัว โดยโรคนี้พบได้บ่อยในฤดูหนาว ในบางปีมีการระบาดเป็นวงกว้าง มีผู้ป่วยจำนวนมาก และมักเข้าใจผิดว่าอาหารเป็นพิษ เพราะไวรัสนี้ไม่มีเปลือกหุ้ม จึงมีความคงทนในสิ่งแวดล้อม และทนต่อน้ำยาฆ่าเชื้อเช่นแอลกอฮอล์ สำหรับสารที่จะใช้ทำลายเชื้อได้ดี คือน้ำยาที่มีส่วนประกอบของคลอรีน เช่น คลอร็อก หรือน้ำยาล้างห้องน้ำ